เราตะกาหูแดงหมดเลยอ่ะ ไอ้นบีเขาว่าบานุก็ไม่สภาพสถานนะจะทิ้งมึงก็อย่าว่าสภาพการเหตุการณ์ไม่สามารถจะทำอะไรนบีได้ สภาพการก็คนสภาพน้ำเหี่ยวสภาพน้ำเหี่ยวอูสภาพก้อนหิน ทั้งหมดนบีทำได้เพ่นบีรับได้หมดถึงเรารับได้ไหมเราสภาพก้อนหิน สภาพน้ำเหี่ยว ฮะ มันนบีทุกซาบกับน้ำเหลียว นบีทุกถ้วยน้ำลายใส่นะเราสภาพนั้นรับได้ไหม นั่นแหละพี่เกที่อัลลอฮ์ใส่ให้กับนบีและความซอบาอดทนนี่แล้วก็เรียกว่ามุญาดะห์บนพื้นฐานของความซอบาและอดทน
ถึงวิธีการไหนเลยไปถึงจุดนั้นนั้นวิธีการวิธีการที่จะไปให้ถึงจุดนั้นนั้นคือว่า
นั่นแหละก็ต้องบานถูกบานนั่นแหละต้องพบทุกคนต้องกล้าพูดทุกคน
นั่นแหละคือว่านั่นแหละมิได้ดับเป็นนั้นเลยได้ดับให้ลูกยามาทุกทุกคนคือว่า
นะต้องกล้าพูดทุกคนนั่นแหละ
ฮันเลยวิธีการนั่นเลยถ้ามิดับให้ไม่พื้นเลยกลัวจะได้เอารถใส่ฟิเกตให้แต่ว่าได้เน็ตเมื่อยันกลัวกลางคืนก็ได้ลุกขึ้นร้องเลย
ก็ใช่นั่นแหละวิธีการคือเรากล้าพูดกับคนนี้
ครับ นั่นแหละ ครับนั่นเลยถ้ามิดับไม่พื้นเลยเรื่องมันก็ว่า
นะ วิธีการมันจะวิธีการเดียวคือกล้าพูดกับคนหรอกนี้เมื่อนั้นพี่ทุกคนกล้าพูดกับคนน่ะ
ครับ
มึงนี่ฝังตาใส่กูกูไม่กูไม่สนใจนี่ แต่กูพูดนี่ กูเรียกร้องให้มึงมาสู้อิสลามนี่ เออฮัลโหลเลนะนบีนั่นแหละเรื่องนั้นเราเขาหวังแกบ้าเมื่อแต่เล็กแกไม่เรียกร้องใครนะไม่ใช่ใครหวังแกบ้า มึงขอแต่หน้านั้นเขาว่ามูฮัมมัดมันจะไม่รู้มูฮัมมัดอันอามีนอะไรอามีนมูฮัมมัดเป็นคนเชื่อถือได้คนดี คนไว้วางใจได้ แต่วันนึงวันใดที่นบีเข้าไปห้าว่ามึงประกาศมึงกล่าวแต่กาลิมะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์โอ้มูฮัมมัดนี่มึงบ้าเลยเว้ยฮะเห็นไหมล่ะแสดงว่าการที่จะได้ซีฟาตตรงนี้ต้องกล้าพบคนเลยต้องกล้าพูดกับคนนั่นเลย
เทื่อลอยใส่ให้ถาวกันไม้แต่ละคนนั้นโดยกับอะไรวันนี้เตือนนั้นเลยพออะไรว่า
ฮะนั่นแหละอัลลอฮ์ที่ใส่ให้ขาวกันไว้แต่นั่นเองหรอก
นั่นเลยเตือนนี้ที่ให้มันก็ว่าบิลานนี่ไปกูดูที่ตำรวจเลยได้ไหมมันก็ว่าไปเลยไปหาตำรวจสักคนว่ามันก็ไป
อ่า นั่นแหละอัลลอฮ์ที่ใส่ให้ขาวก็ทุกคนมีไม้นั่นใน
อ่า
นั่นเลยแต่ละพอได้ว่าการดับวิธีการนี่แหละ
นั้นเลย ถึงนั้นเลยที่ต้องข้อดูอาให้หมา
ไม่จะภาษา
ที่ต้องข้อดู
อ่า
มัน
อาให้หมากหมากันว่าถ้าที่ใส่ให้ปีกิจ
อาบูบากาอุมาอุมาอุสมานอาลี
เนี่ยที่มรณะยัดบอกว่า
ไม่แต่มันเหมือนกัน
ถ้าเคยกล้าห้านข้อหวายลอใส่ปีกิจให้เหมือนกับนบีนะระวังนะสมองของจูเจ้าจะแตก เขาข้อให้แขกเพียงยืนยัดอยู่นั่นแต่ว่าแหลก็เป็นคนกล้าหาญหรอกนี่
เดี๋ยวเลย
เคยห้านข้อหรือกลางข้อให้เอาลอใส่
เจ้าไปเรียนไปสามวัน
สมองให้เหมือนกับปีกิจนบี
เจ้าไปเรียนไปสามวัน
เขารับไม่ได้หรอกมันนัก
ไม่เร็ว
เลยก็ใจข้อแค่เพียงให้อัลลอฮ์รักษาเราอยู่ในอันดาวะและก็ใส่ปีเกให้เราเป็นห่วงกับคนอื่นหรอก
อามิตรเราไม่พลิกเราเมื่อล่างมือล่างเงี้ยก็แล้ว
เดี๋ยว
แค่
อย่า
เดี๋ยว
นั้นนะ
เลย
เรื่องปีเกตอยู่นะมิตรก็เดี๋ยว
ถ้าหากว่านั้นล่ะ ถ้าหากว่านั้น
เออ
นั่นเลย
ก็เผื่อนว่าบานั่นละเทียน
ไม่แกพลิกป่านั้นตลอดเลย
ก่อนนี้ป่านนี้บางทีนบีถ้าถ้านบียังนบีไปขอประตูเลย
อืม
เพราะว่าอะไรก็พลิกทึ่งทึ่งทึ่งเลย
กับตัว เออนบีไปขอประตูแล้วก็ต้องบูรัว
โอ้ ยใช่กันอยู่
มือบาดาบูยาฮันคนตกถูกถูกนบีอย่างไปถึงเราเป็นคนตกจากแม่ทำกัดที่อ่ะในเราพี่เกเราล่านเราคิดเลยเดี๋ยวเราใส่ให้เราฮิตเดียวตรงนี้
ครับ นั่นเลยแต่นี่ในลูกล้านนี่
ในฮิตเดียวนี่
ในลูกล้านความปวดร้าวมันจะพิษกับว่าคนที่ว่าบางทีไม่จะบางทีเมื่อก็บอกว่าได้ว่า
ฮิตเดียวแรงๆเราใส่ให้กับเรา
เนี่ย
ถึงบอกพูดหมากเราเราตั้งถามว่าใจไม่ใช่ดีอยู่ที่ละ
หน้าบี้ใจรับรู้ไม้เราตามแลที่เวลาเราเรารับรู้บี้
เห็นไหมหัวใจเราเองนี่นี่เราพูดจากความเป็นจริงอะ
ครับ
เราบี้ไปโดยการเชื่อมโยงจริงไหม
ไม่ว่าอามีดไม่ว่าหลวงจะว่าถ้าพูดมากๆก็ลงเล่นะมือหัวใจเราตั้งถามมือเวทันทีเลยออกกันบังซ่านี่เดียวกูกระบาลเสียหาเห็นไหมอ่ะ
โต มันมีอันแบบนั้น
นั่นนั่นตัวฉีกขาดไอ้ไอ้ลาดบ้าว ทั้งหมดมันอยู่ที่อัลลอฮ์หรอกถ้าอัลลอฮ์คุมเราหนิงยังไม่หรือ ถ้าอัลลอฮ์คุมให้เราหนิงนี่ไม่มีหรอก
แต่นี้เดี๋ยวรอให้คุมมาหนิง
ถึงเดียวติดตรงพ่อ
คนนี้เฮ็ดยัง
เจตันมันยังยอมเราอยู่เลยอ่ะ เจตันยังไม่ทราบอีกตัวนะที่เกี่ยวกับเรา
นี่เฮ็ดนี่เพราะว่า
ฮะมันก็เป็นบ่าวของอัลลอฮ์
ให้เรา
อ่าถ้าเมื่ออัลลอฮ์คุมเจตันไม่ให้ยอมเราได้ที่นั่น เมื่ออัลลอฮ์คุมมันเจตันนั่นแหละ นั่นแหละที่นบีที่เจตันบอกว่ามันจะลอกลูกหลานจนถึงวันเกียรติอัลลอฮ์ว่ามึงลอกไปเลยแต่คนได้ที่กูปกป้องวันนี้มึงไม่มีทางหรอกที่จะลอกได้ ไปเลยนะในหะดีษ หะดีษกุดซีเจตันข้อต่ออัลลอฮ์สุตะลาว่าฉันข้อลอกลูกหลานระดับจนถึงวันเกียรติเลย อัลลอฮ์บอกมึงลอกไปเลยแต่คนไหนที่กูคุมไว้ คนไหนที่กูรักษาไว้ คนนั้นมึงไม่สามารถจะแตะต้องได้หรอกเพราะเจตันมันเป็นม้าตัวหนึ่งหรอกแต่ม้าที่มีเจ้าของเคยเจ้าของม้าตัวนี้อัลลอฮ์
โก้งมันดี ถ้าว่าเราไป
นั่น
เห็นไหมนบีบอกแล้วว่า
ถ้าเราไปพุ่งมัน
เจตันเปรียบเสมือนม้าป่าของแพะ
เราลักที่เรา
นั่นละมีบางที่
เราพุ่ง
อ่า
แต่ตอนมันล็อกให้อิบาดัตยิงเลยแต่ว่ามันไม่ล็อกเรื่อง
เราพุ่งเยอะเลย
ถึงนั้นแล้วต้องตัวอ้ายมากๆ
มันไป ฮะมันไม่มันไม่ได้มันก็ว่าอะไรอะเรื่องซีฟัตเหลาเลยมิตรบางที่เรื่องอิบาดัตมันให้อิบาดัตเลยแต่ว่าเรื่องซีฟัตโลกมันให้เอาขึ้นมาเหลาซีฟัตต่างๆเหลา
พุ่งได้ฮะ สู้ดี เราไปว่าโม่ในแต่ว่ามีความรัก เชื่อมโยงตลอด
มันก็ไม่ใช่มันหงายเมื่อนั้นมิตรบางที อิบาด
หยิบไปปุ๊บทีนั้น
ซึ่งซึ่งใจอ่อนว่าการมันร้อน
หยิบไปที่ถูก อย่าเนี่ย
มันร้อนว่าอ่อนเรา รู้บอกว่ามัน
น่ากลัวนะถ้าพูดถึงเราคนทำแต่ว่าเลวก็ยังน่ากลัวเลย
แหละมันก็ยิงยิงต่อต้าน
ถ้าพูดถึงความเป็นจริงแล้ว
อ่า
มันมาเล่นกับผมแล้วไอ้คืนนั้น
ยังน่ากลัวกว่าเรานี่
ฮะ
ในคืนมันนี่มาเล่นกับผมแล้ว
ตัวเราในสายตาของคนเราทำแต่ว่าในสายตาของเราไม่รู้เรา
แต่เราเคยถึงกัน พอออกจากเราก็มาเล่นกับผม
เรามีอะไรไหมน่ะ
คือไม่ใช่ว่ามันมันไม่ได้ไว้นั่นเลยแต่คือ
เราต้องกลัวนะ
โอ้
เออคือ
มาไอ้บ้าเวอร์
นี่ว่าพูดเพราะว่าพูดเพราะว่ากลัวกลัวว่าหรอก
เสียงได้ยินนั่นว่าใจไหมวะ
ว่าพูดให้อัลลอฮ์คว้างจิ๊บให้นี่
ว่าพอเล่นปั๊บคือได้ยินไอ้คนได้ยินมันได้ยินพิษ
อัลลอฮ์
อ่า
ก็ให้อัลลอฮ์เปิดไอ้
อ่า
ไม่ได้อัน
ว่านี่
อย่างนั้นนี่ว่า
นี้ว่า
แล้วก็เปิดไอ้กับโบสู้ได้ทุกคนกันนะ
ไม่ใช่ว่านั่นเลย เออคือพอได้ยินพิษที่มันมันกลายเป็นว่าไอ้คำพิษนั้นมัน
ล้านต้องเช็คเลยรายละเอียด
ถ้าว่าว่า
มันมันแทงใจ
มาเลยนะวันนี้เราบ้าใจก็บอกเราออกแต่
ตา
อ่า
ว่าเราแต่เราไม่เคยคิดเลยว่า
นั่นอ่า
เรามันว่าเออ
ข้างหน้าเราดูอัลลอฮ์บันทึกให้
มัน
ซึ่ง
ตามได้
เราบันทึกเลย
ซึ่ง
นั่นแหละมีตัวได้ว่า
ไม่
เราไม่สามารถจะรู้เด่นลับ
นี่แหละน่ากลัว
เจ้าผีมันล้าน
อืม
ถูกไหมซึ่งจะมีบ่อล้านพื้นนั่นลูกเกิดอยู่บ่ลูกลูกเกิดลูกเกิด
เห็นไหมนบีถ้ามันต้องให้อามิดเขียนถือให้เลย
มันก็เลยไม่ได้
ไว้แต่ว่าเราไม่
เนี่ย
อ่าถ้าเรามีปิเก
มัน เราก็ว่า
เรายังไม่ได้อ๋อ
พอเขาแนะนำมาแล้วว่าให้ทำแต่ว่าอินเปรดี
ถ้าคือว่าคือ เหมือนเหมือนเนี่ย
แสดงว่าที่เราออกไปกูดูที่ถ้าไม่พบคน
ที่บ้านมึงเนี่ยเราไปเอาบ้านผม ถ้ามันไม่ยากไหมมันก็ยากไม่ได้ผมไม่รู้มันจะเป็นไรกัน
เราไม่จบ เราต้องให้พบคน
ที่ผมกันเนี่ยเนี่ยคือ
แล้วก็กลับมาที่นั้นแล้วมาถึงพอที่ประชุมปั๊บ
ชีวิตด้วย
ทีนี้
อามิดครับ
ใช่ไหมต้องลอง
แต่ตามเรา
ผมไปห้า
ปรึกษา
อยู่แล้ว
คนนั้นมาแล้วนายกอ
เรา ว่าเออทีนี้
ผมไปห้ามาแล้วพบมาแล้วนายกอผมไปขึ้นมาถูกบ้านแล้วห้าว่าพื้นเหลา
มึงได้ เลย การอยู่อยู่ตอนนี้พอ
ถึงไอ้อามิดวางระบบเรื่อยๆเหลา
พอเราไม่แต่ว่า
ทางคิดถึงความเป็นจริงถึงตรงนี้สิบเอ็ดครัว
พอเราไม่เจออยู่ว่าที่เออมัน
สิบเอ็ดครัวนี่ลงคิดเลยที
นี่ก็เราคิดตรงนี้ถ้าเราถ้าว่าเราที่รวมรวม
ถึงอามิดบอกก็ว่ามึงก็อย่าไปไหน
หมาย
ตัว
อ่า
มันต้องเหมือนว่ามัน
นี่เมื่อตะเล่มเรานี่ถ้าพูดถึงความเป็นจริงมึงคิดได้ที่ว่าได้เท่าไร
เรามาลงกันตรงมัน มันก็
ไม่
มัน
ถูกตรงนั้น
ได้สักถึงชั่วโมงที่บางที
ซึ่งถ้าเราไปเจอตุ้ม
พอถูกอย่างมันต้อง
แต่เวลาที่เหลือนั้นเราไปไหนล่ะที่นั้น
มันดีที่อะไร
ถ้ามาเวลาที่เหลือเราไปไหน
นั่นแหละมันได้เซ็ตในมุสลัดมันดีแล้วมีแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนี่คือว่า
นะ นั่นเลย
บาง
แต่ว่า
มันได้
บางละบางบางทีก็ไม่ชอบบางทีก็มันไม่ชอบ
คิดว่าอามิดเออ ยังอัลลอฮ์ยังไม่ใส่ปีเกให้ พอทุกคนเนี่ยเขาชักมาเลยว่าให้ทำแต่ว่าอินฟรดี อย่าทำแต่ว่าอิติมาอี เอาเอาอินฟรดีนั่นมาสู้อิติมาอีให้ทำเหมือนกันอิติมาอีแต่ให้ไปเอาอินฟรดีลงมา
ไม่ได้ทำอยู่เนี่ย
มามาให้เป็นอิติมาอีพี่น้องไม่ใช่ไม่มายั้งไม่ใช่มายั้งทุกคนแต่ทำเผลอเราให้นั้นมายั้งอินฟรดี
ที่ว่าเรา ไม่หมดเราอยู่เรื่องเหมือนไม่ทำแต่ว่าเราก็ไม่
ถึงให้มันนั้นมามายั้งอิติมาอี
ว่า มันด้วยที่ว่าเราที่ว่าไม่
รายละเอียดมันเขาพูดมาแล้วจากอิติมานั่นแหละยศที่ผ่านมานะ
นั่นแหละมีคือว่า
เขาบอกแนะนำหมายทำอินเฟรดีนั้นเพื่อมาสู้อิติมาอี
อินฟิรอดีเขาเน้นตอนเราอยู่มากอมีโนมิ
นั่นแค่นั้นเขาพูดแค่นั้นถ้าเราจับติดเลยว่าอ๋ออะไรต้องการ
คือว่าพอวันนี้เราอยู่มีอามิดแล้วเราต้องเหมือนกับว่านี่แหละอามิดทั้งอะไรก็ไปเป็นครูให้ไปเป็นครูให้ไปเป็นครูพออยู่ในยามอานี่พอว่าอยู่
นะ นั่น นั่นบาได้มัดกันอยู่ตรงนั้นอยู่แค่นี้ต้องต้องท้ายอามิตรชายว่ามึงไปตามคนนั้นมาทีที่มือ
อยู่บ้านนู้นแล้วเราอยู่ตัวคนเดียวว่าเราต้อง อืม
ตามธรรมดาช่วยช่วยมือว่าเดียวตานั่นก่อนนะมึงเลย
อืม
ก็ไม่ใช่แปลกอะไรมึงฟังเลยว่าอามิตรคุยพูดอะไรไม่ใช่แปลกอะไรต้องท้าให้อามิตรมันบอกว่ามึงไปตามคนนั้นมาที่มือ ก็นั่นหรือมันไม่ใช่แล้วป่ะนั้นถ้าป่ะนั้นกามิตรนี่แรงจังเลยถ้าป่ะนั้น
หมายเลยมีมันต้องเหมือนกับมันต้อง
อ่าถึงนั้นแล้วทุกคนมันต้องช่วยพี่เกศ
มัน มันต้องมีคนสั่งแต่ละอย่างแต่ละอย่างว่าอ่าคนนี้รับผิดชอบคนนี้มันไปมันไปคนละหมวนกับเหลานี่ต่อเดียวก็มันงงเลยแบบนี้
นะ
นาบีสั่งไอ้
ต่อเดียว
อ่าข้าไปโทษเนี่ยไปทำเรื่องอื่นก็ไม่
เราต้องช่วยพี่เก้
อ่า
ได้
เล่แต่ไม่เสียเลย
นั่นแหละมันงงเหลาแบบนี้ต่อเดียว
ที่ทุกคนเขาอาจจะมายั่งกันเลยเขามายั่งหรือไม่ยั่งเราไม่รู้เรื่องแต่เราตีความไปว่าเขามายั่งแต่ทำหรือว่าให้มามายั่งอิติมาอีให้ได้
นั่น เลยมันเลยพอเดียว อืม
ถึงแต่ละวักตูนั้นตั้งแต่วันแรกผมคำนวณไว้หมดเลย
เราจะ เราไปแล้วทำเออ
ว่าเผื่อไม้คนมายั่ง
อืม
ผมคำนวณไว้ตั้งเพผมคิดไว้ตั้งเพ
เราได้คิดว่า
ถึงเจ้านี้มาหูดว่าเฮ็ดไรอ่ะ
ที่ทำลายคิดความคิดดีได้แล้ว
แล้วถ้ามีได้
คนมายั่งก็ยังไม่เพิ่มที่อ่ะ
ทำลายความคิด
มีไต่กระจายในมุจราตอาปันปื้มมั่งนี่คนไม่เพิ่มนี่วิธีการเราจะมีวิธีการอะไรจะได้เสนอกันอาวิธีการแต่ละคน
ถึงถ้ามาคนเราดีพบไม้แต่ว่าที่เราไปดูเราพบ สู้ได้ไปพบไม้ไม่รู้แต่ว่าไปพบ
เราให้มัน การเสนอแต่ละคน
ฮิกมามันมัน
อ่า
นะถึงแต่บ้านบุญนั่นก็เบื่อเราอย่าล้านแล้ว
โอ้
บัวเราเฮ็ดหน้าอยู่แก่บ้านบุญนั้นมัดแล้วเข้ามามัดแล้วเพราะคนที่เอ็ดครัวนี่สิบเอ็ดครัวนั้นถ้าตีว่าผู้ชายครัวละหนึ่งคนกับสิบเอ็ดคนถ้าตีว่าครัวละสองคนก็เท่ากับยี่สิบสองคน
บอกว่าลูก
ถ้าตีครัวว่าสามคนล่ะ ครัวสามคนก็เท่าสักสามสิบสามคน
จะไปจำน้อยเรามาเราจำน้อยไม่ได้
นั่นแหละผู้ชาย ก็ไม่เกินนั้นเลย ที่ไม่บรรลุ
นั่น
เราไปเราโลอาเลยไหมเราโลอาเลย
นิติภาวะนู่นอย่างเลยเรา
อืม
ผมจะว่าว่าคิดฟัดนะงั้น
เราใจเราอา
ยังจริง ทุกของเขาอะไรคือเราย้อนเถื่อ